สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนนะครับผมบ่แม่นขึ้นได้ย่างเข้าไปมีแต่ผู้ถือกล้องบ่นี่ นี่จ้า เดี๋ยวเด้อ ใส่แมสก่อนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ เอาขึ้นเงยหน้าเงยฟ้าขึ้นเทิงๆ อ๋อปกติอยู่ มาน้ำกันเนาะเห็นน้ำกัน เอาได้หลายส่ง
อืม
นะก่อนเข้างาน ก่อนเข้างานตรงนี้ตรวจ
อ่า
คนวัดอุณหภูมินะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น่ารักสุขุสุขคนนะครับ คอยว่าแล้วสิมีคนได้ถือโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีคุณประมวลนะครับผม
เสื้อแหล่ได้พี่น้อง แก
ตอนนี้โอบานอนหน้า คนบานอนเว้นนะครับบานอนหน้ามันบานอนเว้นนะครับตอนนี้เริ่มบวมๆแล้วโอ้ยมันใกล้หมดยาย
ไกลบ่หรอ
ใกล้เกินแล้วเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้พวกเขากำลังทายกันเองครับอุ้ยหมองทายเนี่ยนะครับ
งามบ่
จอไอจอมันแล้วนะตอนนี้
เพิ่งมาถึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในงานให้
อันนี้เป็นอ่าคุณนายนะคะ ส่วนคนนั้นเป็นคนถือของนะคะ
เออ
อันนั้นอะไรเด็กถือของ
ฝั่งทางนู้นเป็นคนถือของนะคะ เป็นนางแจ๋วค่ะ
ตายแล้ว เอาเจติ๊กไปใส่เจติ๊กก็เห็นเลย
เอาเจติ๊กส่งตัวสาวพรสาวพรมามา
เจ้าไหนเจ้าไหนเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผัวมา เจ้าไหนเจ้าไหนเจ้าผัวมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
เพื่อนอยาก
แม่งานเนี่ย
อ๋อบ่ยากบ่ยากเด้อบ่ยากเด้อ ไปเดินเข้าไปทางไหนนะ ยังไม่มีใครมาเนาะไม่เป็นไร โมเมนโมเมนแขกค่ะโมเมนแขก
บรรยากาศ อืมแมนแมน
ผู้สื่อข่าว
สวัสดีครับ หล่อสวยทุกคนเลย
โมเมนแขก อะไรสามสองติดกันส้นกันพี่น้อง
อืม อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวหามึงนั่งก่อน
มามามาตอนนี้แหละ
อืม
ยังบ่ค่อยมาจักเทื่อมาเทื่อแรก
นั่งก่อนนั่งก่อน
เอาก็สินั่งหนาเวทีค่ะแขก
นั่งก่อน
ฮะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับผม
แขกของเรามาแล้วนะคะ
เหมือนกันเช่นกันแต่เดินตามรอยบ่าวนอนนาโอนยาว
โอ้ยถือว่าจะสั่นเหรอ
ไปที่
โอ้ยเอาเดินตามรอยดีกว่า
เอายังบ่ทันมีไผมาบ่อยู่บ้าน
บอบอจังหน่อย
ยินดีกับเพื่อนเราด้วยนะผมพี่น้อง
เขาคือจะหันมาก่อนหมู่นี่แหละเอ้าเพิ่นคือบ่ได้มีหมู่มานำคือมาผู้เดียว
หาว่าแม่นบ่ตีได้เต็น
โอ้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้บ่
แอดมินมีแต่คนหล่อๆสวยๆขอบคุณหลายๆครับผม
มากันที่สันเศร้าไหน
อ๋อ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อครับตอนนี้ก็
ไปเอาหก
อ่า
มาเจ๊
ตอนนี้
บ่ ก็ว่าอยู่
ตอนนี้มาหอดแล้วเนาะครับยินดีกับแม่ปอ
มีทุกช่องนะมีทุกช่อง
พ่อบีนะครับผม
เอ้าคนละสองเนาะสิเป็นหยัง
บ้านน้องปองามครับโอ้งามงามงาม
บอดกับแม่หยุ่ยมายังค่ะอ๋อกำลังค่ะกำลังติดตามมาสวัสดีค่ะ
อะไรเป็นเป็นยังอ่ะไอ้มีชุดงานชุดนี้บ่ไรนะ
อะไรโอ้ยกระจักหลาฟ้าวค่ะคือจังเพิ่นอันอัน
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นึกว่าเป็นม้าล้นหมูครับ <laughs> ม้าล้นหมู
อันเกือบจะพลาดลงอ่ะเด้ทำทาโทษถามคือ เอาพระเอกเข้ามาว่านำบ่
พี่พี่น้องว่าจักสีเบื้องช่องไหนพะนะสามสี่ช่องพะนะ
ไม่เป็นไรค่ะเราอยู่
เลือกเอาเลยครับพี่น้อง
คนละช่อง
มันบ่ยากพี่น้อง เจ้ามีผู้ละสองเครื่องขึ้นอยู่แล้วเจ้ากับเบื้องผู้ละเครื่องที่เราเออ
สวัสดีแม่น้องแชมป์ครับ
ออกจากช่องน้องนุ่มล่ะก็มาอันที่
โอ้เว้าดีเนาะ
โอ้โอ้อัน
เว้าดีเนาะ
จบแล้วดิ
เว้าดีเนาะไอ้ว่าเมียเจ้าเนี่ยเว้าดีเนาะ
ออกจากเครื่องนี้กับว่าเครื่องนี้แค่ให้กับพ่อเพียงค่ะ
อ่าแชร์ช่วย
ขอบคุณหลายๆแมนค่ะ
เขาจะว่า
เบื้องรถครับพี่น้องเบื้องทุกช่องเจ้าเบื้องช่องนี้แล้วปุ๊บเจ้าก็ไปเปลี่ยนไปช่องนั่น
แมนค่ะ
ช่องนั่นช่องนี้คือวนอยู่นี่ออกเขาออก
เบิ่งย้อนหลังบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
แม่ เหมือนเหมือนโทรทัศน์อ่ะเราก็
เดี๋ยวเบิ้งตีมเบิ้งเบิ้งวันนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวนะ
เพราะว่า
พี่น้อง ขอให้มาพาเบิ้งนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง
เบื้องเดือนหนาก็ได้เบื้องเดือนหนา
มองท้ายรูปพี่น้องมองท้ายรูปงามบ่พี่น้อง เพิ่นจัดแนวนี่จังสีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ แบบจัดวิวจัดสวนไป งามพี่น้องงาม กะ หลังใหญ่อบอุ่นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ทีมงานเครื่องเสียงเขาเนาะครับเนาะ
ป้าป้าลูกมันนะอยู่ไหนมองไปข้าคนไปแม่คนนะ เลยได้ลูก
อันนี้ก็ทีมงานสายันซาวเขาเนาะครับเนาะ สายันซาว อันนี้ก็บรรยากาศอ่า คุณยายนะครับด้านในก็ คุณยายแล้วก็เตรียมได้เตรียมมานี่แหละครับเตรียม สวยงามมากจ้าครับผมก็อันนี้สิเป็นด้านหน้านะครับเป็นด้านหน้า
ย่างเอาเรื่องใน
นะวะไม่นะ นะ อืมพี่น้อง อืม สวัสดีจ้า อืมบรรยากาศเห็นไหม ธรรมะเรียบร้อย อ๋อ สวัสดีจ้า
มีโชว์เหรอวันนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมไลฟ์สดบอก
จ้า กะ เบิ่งสูตรพี่น้อง โอ้งามบ่พี่น้องเบิ่ง อลังการบ่พี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่บ่าวกับเจ๊เพนก็มาถ่ายรูป ด้วยกันจ้าครับผมครับ กะนี่แหละครับพี่น้อง ร้านของปรเมศนะครับก็เป็นพวกชุดนะครับ ชุดให้ แบบเซาแบบอันนี้นะครับนะ
ใส่ที่หลังใส่
นี่
ใส่ได้ไหม
งามนี่พี่น้องมีแต่มีแต่สูทงามนี่สูทเพิ่น กะนี่แหละครับเป็นร้านปรเมศนะครับ
สีเสกมาแล้วค่ะนี่
อืมสูทนี้คืองามแท้ สูทนี้ไหม
สุนี่บอกคือสุนี่
สูทนี้
แต่ก็แต่งอีกที่ละอาย
เอาละละ
สุนี่ตัดใหม่นี่
โจสุดสุดสุดไหม
ชุดนี้ตัดใหม่นะคะเพิ่งถ่ายแบบค่ะ
โอ้งามงาม
อันนี้ยังไม่ปักค่ะอันนี้ใหม่ล่าสุดค่ะยังไม่ปักค่ะเป็นผ้ายกลำพูนนะคะ
อ๋อ อันนี้ปักเข้ามาปักเองหมดหรือยังไงหรือ
เมนค่ะ
โอ
อัน้นี้ปักเองค่ะ
คือสิคักแท้วะ ฝีมือ สุดยอด
นั่งปักจนตาแตกแล้วค่ะนี่
บรรยากาศมัน
นี่ลุยมาแล้วค่ะอุ้ยลุยสุดเขียวเด้อ
บรรยากาศเหมือนงานแต่งว่าซั่นวะ
มีแต่สุดเหลือง
นี่ลุยมากับ เอ่อ นุชซี่ นุชซี่ ทีมงานเครื่องเสียง ขอบคุณนะครับนี่ บ่แม่นงานแต่งงานเด้พี่น้องอันนี้ คือ เพื่อแขกมาได้ถ่ายรูปนะครับเนาะทีมงานเครื่องเสียงเขาก็สายันซาวคือเก่านะครับเนาะ สายันซาวอันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปครับ แขกไปไทยมาเพิ่นอยากถ่ายรูปก็ ถ่ายรูปนะครับเนาะ ด้านหลัง อืม อ่ะจัดการให้
กระเป๋าเงินไหม นะ
ฮะ
กระเป๋าเงิน
นี่กระเป๋าเงินอยู่นี่
ฮะ
เออ มึงไอ้เบิ่งเอาก็ไปยังอยู่ทำ
ถ้าว่ามา นี่รถสุดท้ายอันนั้นถามมันก่อนแก่
อืมอายุอีกว่าซั่น
โอ๊ย ไม่แกงจะขอกันที่พ่อกินอยู่ติ
เออซ้อมไหมครับ ซ้อมไหมครับ
แม่
เนี่ย เนี่ย เนี่ยมีแบ่งหาหน่อย บรรยากาศ
ร้อยละร้อยนะพี่
เดี๋ยวแบง
ร้อยละร้อย
จ้ะเดี๋ยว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  รอพี่น้อง
สวัสดีครับผม
คือรอเลย
เตดีได้
ว่าเดี๋ยวกล้องสด เดี๋ยวกล้องสดอ่ะถ่าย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 เดี๋ยวก็ใส่ถ่ายถ่าย คุณมาฟิลเตอร์ว่าใส่กล้องสดด้วยเนี่ย
กล้องสดค่ะนะโอ้โหวันเด็กหน่อยมอดหนึ่ง เอาเย้า
หน้าขาวจนลอย
ไปเช็คอินห้าลูกไป
น้องน้องหันมาหาข่อยกันหน่อยข่อยสิสวยบ่
ห้าห้าอยู่ตรงประตู
โอ้ยสวย
กล้องสด
สวัสดีบ่านานา
กล้องสดนะคะ
กล้องสดหนานวลอุบอยู่
กล้องสดอ๋อไปสิว่ากล้องมันแอบ
พี่กล้องสดกล้องแท้อะ
อันนี้คอยเอาหน้าจอลงซื้อมันเปลืองแบตมันห่อนนะ
เออมันเครื่องมัน
เป็นยังไงก่อน
มันฮอนมันฮอนจับไปเลย
อ๋อ
มันอยากได้ไหมแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังน้ำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออของที่สามข่อยไทยไม่ยิ่งงามเหมือนละ
บ่
มันไล่สดไล่สด
อุ้ยแบบสวย
ไม่ยิ่ง
ศูนย์หายสิบสองแล้วไล่ไปไล่มาก เครื่องห่อนตัดปืนหมด โมโหแล้ว
ฮะ
แม่ยุ้ยสวยจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทีมเชียร์คนมาก
ได้ใส่หรอ
ได้แล้ว
ได้ใส่หรอ
เรื่องของ
ฮะ ฮะ
สวยนะครับ
สวยจ้าเจ๊เพนเจ๊เยาวสันโอ้ย
อันทีมยัง
สวยงามอะไรคะ
ขันใส่สุนอนแล้ว
ว่าได้อันตื่นขึ้นมากกับมาโลด แบบว่าสวยธรรมชาติ ฝากจับมือผู้บ่าววินเนอร์แน่ว่าสัน ฝากจับมือบ่าวนอนหน้าก่อนก็ได้ค่ะ มือก็ดำแท้สาวจูน
อันนี้พี่จอยเอ้ย
อาถ่ายรูปเดี๋ยวอ่านให้เพิ่นไทย
อ๋อขนาดขนาดมึงเป็นสวยเลย
อือหือ เฮลันยิก ครอบครัวญาติพี่นี่ลุยสวยหล่อทุกคนแม่นค่ะ
เรายังไม่ถ่ายรูป
ฮะ
บอถ่ายที่เรา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาถือไว้นะถือไว้นะ
มามานั่งน้ำกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
ยิ้มมาจันเจือต้องมาถอดเมีย
ขอบคุณค่ะยิ้มว่าสันนี่ลืมถอดแมส สวัสดีคุณเอ่อสสวัสดีคุณพ่อ
สวัสดีนายอำเภอ
หาว่าเรา
นายอำเภอบ่ได้ไปราชการของมันเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่สวัสดีค่ะ
โอ้ย
บอกว่าให้มันแถวหัวหล่นอยู่สามมือนะพี่หัวหล่นฉันมา ชาชาชาเนาะ เมลี่
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
พี่นุ่มก็อันนี้พยาตามสิบคนมาวันที่วันเสาร์พี่น้อง
ทีมงาน มิวสิกครับพี่น้อง
เดี๋ยวคนสิถ่ายรูปอยู่
แต่งของงามหนึ่ง
โอ้ยแบบดอกมันแดดเนาะ
แดดสวยด้วยหนู
เอฟซีถามว่าไอ้งานขึ้นบ้านหรือว่างานแต่งงานวะ
หนูหล่นหัวหนูห่างเลย
บรรยากาศวันงานแต่งงาน
เออเฮาเฮาบ่ได้ถ่ายเขางานผลพูดเนาะ มัน มันแดดเนาะ มันแดดแม่นบ่ เดี๋ยวจังถ่าย
คนน่ะโลนหัว สามสี่เดือนโลนเกี่ยวโดยจำเป็น เป็นกันตัวเป็น
เพื่อผมโดนนี้ด้วยผมว่าต้องคลิป
ฉันได้ลงสตอรี่
บรรยากาศนะครับตอนนี้ก็ทีมงานก็มาแล้ว
ละตั้งได้อยู่บ่นี่
ทำได้กับกลาง เออกลางสามข้าง
อ่าความแล้วยังไงได้อยุ่ยหมูเล่าเปลี่ยนแล้วล้วนบนหัวเลย
หยัง
โลนบนหัวบนหัวหลวง
หัวมันมันลวนอีหลีเด้
หมายถึงว่ารุ่นไปเรื่อย
เออมันลวนไปเรื่อยๆเนี่ย
ได้อีกก็ได้
มันอันคอมเมนต์บ่เห็นจอยทางหนมันย้อนแสงอ่ะ มาบอกคอมเมนต์ บ่เห็นเด้อค่ะคอมเมนต์มันแสบตาเดี๋ยวเด้อวางไมค์ก่อนโอ้ขาตั้งกล้องก่อนไปจังได๋นี่ เย้า
เออกับกลางเออจริงๆเลย กลาง
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดี
จะดีคนดูสามร้อยท่านนะครับ
อ๋อคือจังอันทางเว้นอันโตไว้
ใจสุดเลย
อ๋อ สวัสดีค่ะ
อยู่อยู่กับหมองอยากแต่งชุดใดก็ได้
เออ เอาสูตรมาอันเอาผมมาให้เพิ่นอยู่บ่ล่ะเอามาให้น้องนนท์อยู่บ่ล่ะ อ้าวก็สิว่าไปถ่ายแล้วนะ
เป็นตะมวนเนาะท่าน
จะไปถ่ายนู่น เดี๋ยวไปดูน้องๆถ่ายรูปก่อนนะคะ
ๆแค่หมูแค่หมูเสียไปได้ป่ะนะ
ไปแม่เนอะวิ เบิร์ดอยู่ อ่าสวยสวย นะสวัสดีบอสแม่ยุ้ยสวัสดีค่ะ มางานหยังค่ะเอ่อมางานขึ้นร้านใหม่นะคะขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ขึ้นบ้านใหม่ของแม่ปอนะคะ
อ๋อชื่อถ่าย
ขึ้นบ้านใหม่เพิ่นค่ะนี่ค่ะร้านร้านเพิ่นค่ะ เดี๋ยวรอพระเพลนะคะสิบเอ็ดโมงนะคะพระเพลเดี๋ยวจังสีมาอัน เดี๋ยวจะจังสิลงเลยเดี๋ยวจะไล่ให้เบิ่งก็ได้ค่ะตอนนั้น อันนี้แขก เพื่อนเพื่อนทุก อ้าว สีสีไทยประวัน ฮะ มันมันแดดเดี๋ยวถ้าตั้งไทยก็ได้ตอนนี้ตอนนี้บอสมาแล้วนะคะ ชอบครอบครัวนี้ลุยญาติพี่น้องนี้ลุยรักกันดีมากๆชอบชอบค่ะชอบน้องไปอุ้ยขอโทษค่ะอุ้ยเสีย ก็ต่ำแห้งค่ะแต่ค่ะเออ เสียต้อมน้อยร้อยร้านนะคะ
ไม่จากคุณพ่อคุณแม่
ให้รูป
อ่า พอได้อยู่หรอ หนึ่งสองสาม เอาดีๆนะตากล้อง เพ่นจอบยังเพ่นเนี่ย
อ๋อตากล้องค่ะ
นี่น่าถ่ายรูปพี่หนุ่มหน่อยนะ
อ๋อ ไอ้นมไตนมไต
เขาตั้งบอก
อุ้ยรู้เอามามาถือให้ก็ได้นั่น
เอาหนึ่งเด้อ
จริง แคปค่ะแคป
เห็นกันเนาะ อ่ะต่อมาเจ๊เพน
อ๋อว่ะ
โอ้ย
เราก็เห็นคอมเมนต์ด้วยค่ะ
พี่คิวผมรบกวนถ่าย
แม่ต้องพยายามทำแชร์เล่า เมื่อรู้สึกยังไงมึงแม่
ก็เก๋า
ก็ดีใจ เดี๋ยว
อย่าร้องอย่าร้อง
ไปเลยค่ะ
ก็ดีใจที่แบบว่าคือในช่วงโควิดเราก็แบบว่าสร้างบ้านได้ แล้วก็เราก็ดีใจที่ ในจุดหนึ่งเราแบบว่าทำงาน
โอ้แดดแดดอีหลี แดดมากค่ะ
เราก็ทำมาด้วยจนความสำเร็จเราเห็นบ้านนี้เป็นบ้านแล้วก็ก็ดีใจที่
คุณแม่ปอ
ดีใจที่คนที่ทำให้มีความสุข
เลิศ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 
เอาจริง
อ่ะมันถามมัน
มาพี่หมีเข้ามา
แดดดีดีพี่น้อง
ท้ายห้องกันนี่แหละ
แม่ปอเรียบร้อยมากเลย <laughs> แม่ปอเรียบร้อยมากเลยค่ะ
นี่ครับแบบหนังพี่น้องเนี่ย โตจีสุดเลียอีสานด้วยไทยด้วยจีนด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวคุณพ่อกินแบบว่าแบบมาม่ากับโจ๊กอยู่บ้าน
จะปน มาอยู่เนี่ยกันกินเอ้ากระบ้าฉันไม่ได้กินตัวจีนหมดแล้วว่าเป็นปีแล้วแม่ว่าได้กินตัวจีนแม่ นี่แหละตัวจีนได้กินตัวจีน
น้องวินเดอร์หล่อมากเลยค่ะ เอฟ ซี มากอดกอดน้องวินเดอร์แทนเนี่ยมาสอด <laughs> พี่หมีนะคะ พี่หมีก็มาค่ะโอ้ยสุดหวานแหววแห้ง กับพี่พรค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนก็มาทีมงานเราก็มา
เดินไงเลยมัน
โอ้ยว่าสิท้ายละมันว่ามันแดด ก็เลยแอบถ่ายก่อนก็ได้เพิ่นเพิ่นถ่าย ให้เพิ่นถ่ายก่อนค่ะ
แม่แม่ปอ แม่ปอว่า